หลับตา เบาๆ ผ่อนคลาย ทั้งเนื้อทั้งตัวนะจ๊ะ ทั้งร่างกาย ทั้งจิตใจ ให้สบาย ต้องสบายนะลูกนะ ฝึกให้ติดเป็นนิสัยเลย ให้สบายทั้งกายสบายทั้งใจ หาจุดสบายให้เจอ ว่าของเราอยู่ตรงไหน เวลาเรานิ่งๆนุ่มๆเฉยๆเนี่ย จุดสบายที่เรารู้สึกว่ามันพอดี ไม่ตึงไม่หย่อนเกินไปมันอยู่ตรงไหน ที่ทำให้เรารู้สึกมีความพึงพอใจ อยากอยู่กับอารมณ์นี้ไปนานๆโดยไม่เบื่อหน่ายเลย นั่นแหละคือจุดสบายนะลูกนะ ต้องหาตรงนี้ให้เจอก่อน ให้เจอ ในทุกครั้งที่เรานั่งนี่นะจ๊ะ ถ้ายังสบายไม่ได้แล้วก็ อย่าเพิ่งไปดูดวง อย่าเพิ่งไปลุยดูดวงดูองค์พระนะจ๊ะ มันจะตึง ต้องหาให้เจอก่อนว่าสบายทั้งกายและใจอยู่ตรงไหน เอาอารมณ์นี้ให้ได้ พอเราได้อารมณ์สบาย การจะนึกถึงดวงหรือองค์พระ ก็ง่าย หรือไม่ก็ภาพเกิดขึ้นมาเอง อย่างง่ายๆ ถ้านอกรอบเราตรึกมาดีเนี่ย แค่มานั่งในรอบนี่มันจะยิ่งง่าย พอเรานึกถึงดวงนึกถึงองค์พระ กลางกายเอาไว้หรือคลุมตัวเราบ้างเนี่ยอยู่ตลอดเวลาในทุกกิจวัตรและกิจกรรมต่างๆตอนที่เราอยู่นอกรอบ มันจะช่วย ให้ ในรอบของเรานี้ง่าย แต่ในกรณีที่ เรานึกถึงดวงหรือองค์พระไม่ออกก็อย่าไปกังวลใจนะจ๊ะ อย่าไปเค้นไปเน้นภาพ อย่าไปกังวล ว่ากลัวจะไม่เห็นกลัวจะไม่ได้ กลัวจะไม่ทันใช้ หรือไม่ทันใจหลวงพ่ออะไรต่างๆวันนี้ ลูกอย่าไปคิดนะลูกนะ อย่าไปกังวล ให้อยู่กับอารมณ์สบายนี่ให้นานๆ อารมณ์สบายนี้เนี่ย นอกจากเราจะทำส่วนตัวแล้วเนี่ย ต้องช่วยกันทำเป็นทีม คือช่วยสร้างบรรยากาศของกองพันเนี่ย ให้มีบรรยากาศที่สบาย ที่เป็นสัปปายะ เกื้อกูลกัน ยิ้มแย้มแจ่มใสให้กัน ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ประคับประคองกัน ให้บวชอย่างมีความสุข มีความบริสุทธิ์หล่อเลี้ยงใจตลอดเวลา ถ้านอกรอบเราทำได้อย่างนี้ การหาอารมณ์สบายในรอบ มันจะง่าย เพราะธาตุแห่งความบริสุทธิ์ที่จะสร้างอารมณ์สบายเนี่ยมันเกิดขึ้น กับทุกๆคน กับหมู่คณะ ทั้งกองพันเนื้อนาบุญเลย ภายในเวลาลูกมานั่งเนี่ยมันจะง่าย เพราะใจมันมีความสุขเสียแล้ว มีอารมณ์สบายแล้วจะวางใจแตะกลางกายก็ง่าย จะนึกถึงภาพเป็นดวงเป็นองค์พระก็ง่าย แม้ภาพยังเบลอ แต่เราก็ยังสบาย ไม่ทุกข์ร้อนใจ ไม่ไปเล่งไปเน้นไปเค้นภาพ เรายังอยู่กับความสบายได้ แม้ภาพยังไม่ได้ดังที่ ใจเราต้องการก็ตาม แค่เบลอหรือเห็นบางส่วนอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ถ้าลูกมีอารมณ์สบายอย่างนี้แล้วก็ทำอะไรมันก็สำเร็จ เดี๋ยวก็ง่าย การมาบวชในคราวนี้ลูกก็จะสมความปรารถนา ได้บวชสองชั้น ได้บวชหลายๆชั้น เป็นเนื้อนาบุญที่แท้จริง เป็นสายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่แท้จริง นี่เป็นเรื่องสำคัญทีเดียว โยมพ่อโยมแม่ก็จะได้บุญกับเราเยอะๆจากข้อวัตรปฏิบัติของเราตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นอารมณ์สบาย ต้องมีกับเราอยู่ตลอดเวลานะลูกนะ แล้วเดี๋ยวจะง่ายละ เดี๋ยวดวงก็จะชัดขึ้นมาเอง แสงสว่างเกิดขึ้นเอง องค์พระเกิดขึ้นเอง และจะค่อยๆชัดขึ้น ชัดขึ้นชัดขึ้น จนกระทั่งมันชัดเหมือนเราลืมตาเห็นนี่แหละ เห็นวัตถุภายนอกอย่างไร ภายในก็เห็นชัดอย่างนั้นน่ะ มันจะชัดจะใส แจ่มกระจ่าง ที่กลางกาย จะมีความสุข ความบริสุทธิ์ บังเกิดขึ้น เมื่อสุข ความบริสุทธิ์ ความนิ่งหรือสุขเฉยนี่มาด้วยกันเมื่อไหร่ ใจมันจะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในเองเลย เข้าไปในกลางกายของเราได้เอง ตอนนี้ลูกยังแข็งแรงอยู่ ต้องให้โอกาสตัวของเราเนี่ยฝึกให้เต็มที่ ฝึกหนักอย่างถูกหลักวิชา ลูกจะมีความสุข ในทุกวันทุกคืนทุกอิริยาบถ จากการมาบวชในคราวนี้ ในทุกกิจวัตรกิจกรรม เมื่อเดินธุดงค์ก็จะมีความสุขทุกย่างก้าว มีความบริสุทธิ์ทุกย่างก้าว มีปิติและความภาคภูมิใจในการเป็นสมณะทุกย่างก้าว ปิติและภาคภูมิใจในการเป็นแหล่งแห่งเนื้อนาบุญทุกย่างก้าว เดินธุดงค์ในความสุข ระยะทางไกลแค่ไหนก็เหมือนใกล้นิดเดียว ใจมันจะไม่ไปเกาะไปเกี่ยวกับ ใกล้หรือไกลของระยะทาง แต่จะสุขทุกย่างก้าว กี่ก้าวก็แล้วแต่ก็มีความสุข ไปตลอดเส้นทาง เหมือนพระพิชัยรุ่นกองร้อยเนี่ย ที่มีประสบการณ์มาก่อน ก็ทำอย่างนี้ ก็เป็นอย่างนี้ ลูกกองพันนี่เป็นพระน้องชายก็ต้องทำตาม เดี๋ยวก็เป็นได้อย่างพระพิชัยเนี่ย ก็จะมีความสุขไปทั้งทีมเลย ความสุขก็จะแผ่ขยายไปถึงญาติโยม ที่จะคอยมาอนุโมทนาสาธุการ เสียบปลั๊กที่ใจ เพื่อเชื่อมสายบุญจากเรา ไปถึงตัวเขา ทุกๆคนอย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นโลกประคับประคองใจให้นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะ ส่วนลูกๆกองร้อยที่ เข้าถึงดวงถึงองค์พระใสๆแล้วเนี่ย ก็แตะไปเรื่อยๆ เบาๆ สบายๆ ให้เห็นดวงให้ใส แจ่มกระจ่างกลางกาย องค์พระใส แจ่มกระจ่างกลางกาย หรือสามารถ เข้ากลางดวงเห็นองค์พระ เข้ากลางองค์พระเห็นดวง แล้วก็ทำสลับกันไปอย่างเนี้ย ไปเรื่อยๆ หรือจะแตะมององค์พระในองค์พระ ปล่อยไปเรื่อยๆก็ได้ ให้ประคองใจกันอย่างนี้ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ